สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC Channel รถมือ 2 เพชรยนต์นะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ สต็อกรถกระบะยอดนิยมนะคะ ของคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นแบรนด์นี่อีซูซุนะคะ อัปเดตให้ชมกันนะคะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีรถกระบะเยอะมาก โดยเฉพาะแบรนด์อีซูซุเรามีเยอะมาก แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ รบกวนนะคะ FC หรือคนลูกค้าที่น่ารักนะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูกันต่อไปนะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตคันแรกเลยนะ คันแรกเป็นตัว Isuzu X Series นะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ปี 2019 บอกเลยเลขไมล์ว้าวมากนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 32,000 เท่านั้น มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ 710,000 บาทถ้วนนะคะ คันนี้ผ่อนนะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ 14,000นะ ผ่อน 14,000 เท่านั้นฟังไม่ผิด เดี๋ยวดูรายละเอียดรถคร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักในเรื่องของโครงสร้างและออปชันนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าขาได้มาเป็นนี่กระจังหน้าสีเทาแบบนี้เลยนะคะ เลขทะเบียนขอไข่คอควาย 5626 Import มาจากภูเก็ตนั่นเองนะ บอกเลยคันนี้มาโครงสร้างเดิมๆ เป็นตัวเครื่องนะ Isuzu DDI เครื่อง 1.9 นะเครื่อง 1.9 นั่นเอง เดิมทั้งคันนะคะ เดิมทั้งคัน นี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับรอยหมุนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฝากระโปรงมา part เดิมๆ part เดิมๆเลย เดี๋ยวดูภายในสักนิดนึง วันนี้อาจจะไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะคะ จะอัปเดตให้ลูกค้าดูกันว่ารถเราตอนนี้ในสต็อกเนี่ย ถ้าเป็นตัวกระบะ Isuzu D'Max เนี่ยมีเท่าไหร่ดูภายในนะคะ คันนี้แผงประตูดำนะคะ ภายใน สวยๆเลยนะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะสำหรับคันนี้เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงบอกเลยว่าเดิมๆนะคะเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงาน พวงมาลัยนะคะ multifunction มาเรียบร้อย ภายในมีหน้าจอนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ครบเลยบอกเลยออปชั่นจัดหนักจัดเต็มในราคาแค่ 710,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ฟังไม่ผิดอ่ะ ด้านหลัง นี่ ให้ตากล้องเราซูมให้ดูกันชัดๆเลย อันนี้บอกว่ารถเนี่ยยังไม่ได้สปานะ แค่ทำความสะอาด ยังไม่ได้สปาเครื่องยังไม่ได้สปาภายในยังสวยขนาดนี้เลยนะคะสวยขนาดนี้เลย อ่ะหนึ่งคันแรกนะคะ ผ่านไปสำหรับ 1 คันแรกที่เป็นตัว Isuzu D'Max X Series 1.9 DDI ถัดมาเลย มีเยอะมากค่ะบอกเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานแล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าเทศกาลจะเข้าช่วงปีใหม่แล้ว รถกระบะนะ เอาไปใช้ในครอบครัวได้ หรือจะเอาไปต่อยอดทำมาหากินก็ได้ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆกันบ้างสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.9 ตัว L นะคะ ปี 2017 ราคาขายคันนี้ 579,000 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะคะ 579,000 ผ่อนคันนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ 11,000 ฟรีดาวน์ขอรายได้ 22,000 ซื้อคันนี้คนเดียวจบเลยนะ จบเลยได้สีขาวแบบนี้เช่นกัน 4 ประตูนะคะ เบาะหนัง เดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์แมนนวลภายในคุมโทนดำทั้งคัน ในราคา 579,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอส่งหาแอดมินเราได้เลย มีทีมแอดมินนะคะ คอยตอบคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลา อ่ะถัดมานะคะ ขอไปแบบรวดเร็วเลยนะ เราจะได้อัปเดตให้ชมกันว่าแบบครบๆนะคะแบบครบๆที่เรามีจอดขายอยู่นะตอนนี้สำหรับคันนี้เป็นตัว Isuzu 1.9 ตัว S นะคะ ปี 2019 ราคาขาย 579,000 เท่ากันนะคะแต่เมื่อสักครู่เป็นปี 17 ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> คันนี้เป็นปี 19 นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ 4 ประตูตัวเตี้ย ล้อแม็กนะคะ นี่แม็กสีทองแบบนี้เลย เป็นตัว cab 4นะคะ ภายใน คุมโทนดำเช่นกันค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน เครื่องเสียงมีให้พร้อมนะ เสียงดังฟังเพลง เสียงดังฟังเพราะนะคะ เกียร์แมนนวล คันนี้ก็เหมาะกับลูกค้าที่ชอบ เขาเรียกอะไรวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นสายซิ่งเขาจะชอบกันนะคะ ตัวกระบะ4ประตูตัวเตี้ย ต่อตรงไหนอีก มาตามมาตามมา สีบรอนซ์เงินกันบ้างนะคะ ลูกค้าขาสีบรอนซ์เงินบอกเลยว่ารักษาดูแลง่ายมากๆนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.9 ตัว Z นะคะ ปี 2018 ราคาขายเท่ากันเลยนะ ผ่านมา 2 คันเมื่อสักครู่ก็ 579,000 นะ คันนี้ก็เช่นกัน 579,000 บาทปี 2018 ไม่ได้แจ้งเลขไมล์เลยอะเมื่อสักครู่ นะลืมแจ้งเลขไมล์ อ่ะขอแจ้งเลขไมล์คันนี้สักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะ เลขไมล์ 45,702 กิโลเมตร อันนี้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้ เพราะเรามีนโยบายนะคะ ไม่กลับสีตัวเครื่องเดิมไมล์เดิมแน่นอนนะ ภายในคันนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันครบเลยนะ ได้หน้าจอมีกล้องถอยนะ แอร์ก็ อนาล็อกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้ เบาะหนังสีน้ำตาลถือว่าครบนะ คันนี้ถือว่าครบเลยคุ้มมากๆเลย เป็นตัว cab นั่นเองนะ ราคา 579,000 ผ่อนเท่ากับเมื่อสักครู่เลย ประมาณ 11,000 เท่านั้น นี่ ฝาท้ายเดิมนะ ฝาท้ายมาเดิมๆ มีกล้องถอย อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่ นะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดที่เป็นโครเมียมทั้งอันเลย นี่ มาต่อเลยนะคะ ต่อเลย เราต้องไปกันด้วยความรวดเร็วนะคะ เพื่อจะได้ดูรถให้ครบทุกคันเลยที่จอดอยู่นะตรงนี้ ถัดมานะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวตัว Isuzu Highlander คันนี้เป็นตัว 1.9 LDA นะ คันนี้ราคา 599,000 บาท มาพร้อมกับเลขไมล์นะ ฟังชัดๆเลยนะ เลขไมล์คันนี้ 7,500 กิโลนะ 7,500 กิโลฟังไม่ผิดเป็นปี 2021 บอกเลยรถคันนี้ น้องป้ายแดงที่แท้ทรูจริงๆนะคะ ได้เป็นสีขาวแบบนี้โฉมหน้านี่คือหน้าใหม่มาแล้วนะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะคะ โอ้โห ชุดโคมไฟนี่แบบสวยมากนะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ครบเรียบร้อย คันนี้ลูกค้าไม่แน่ใจเห็นเลขทะเบียนไหมนะคะ หนูเล็กแจ้งนะเลขทะเบียน 4091 นะคะสำหรับคันนี้ 4091 ราคา 599,000 บาทเท่านั้นดูภายในก่อน อันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นตัวรุ่นโฉมใหม่เลยนะคะ น่าจะใหม่ที่สุดเท่าที่เรามีแล้วนะสำหรับ ปีนี้นะคะ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งใบสคบนะคะ อันนี้ราคา 599,000 เลขไมล์7,500 นะคะ อาจจะมีเลขไมล์ขยับบ้างนิดหน่อยหลักหน่วยนะ ไม่ได้ขยับมากกว่านี้เยอะ ภายในก็คือครบชุดแล้วนะคะ ได้หน้าจอเครื่องเสียง ตัวแอร์เป็นอนาล็อก แล้วก็เป็นเกียร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ manual นะ พวงมาลัย multifunction นี่ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะ ใหม่มากนะ เปิดเข้ามานี่คือกลิ่นใหม่เลย นี่ม่านบังแดดเขายังมีถุงพลาสติกอยู่เลย คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาว ลักษณะตัวเบาะผ้าใหม่มาก อย่างที่เรียนแจ้งเลยว่า คันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะ น้องๆป้ายแดงเลย ด้านหลังแม็กไลเนอร์นี่คือแทบไม่มีริ้วรอยนะ ยังดูแบบเงาเงาใหม่ๆนะ ชงมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้เข้ามาแทบจะไม่ได้ต้องทำอะไรนะคะ แค่ล้างแค่ล้างเท่านั้นปรับสภาพนิดหน่อย นี่มีกล้องหลังนะ มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอัน กันชนท้ายโอ้โห ใสกริบนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยมากๆ คันนี้ย้ำเลขทะเบียนอีกครั้ง 4091 นะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้จำเลขทะเบียนหรือว่าแคปไว้เลยนะ เอาไว้ติดต่อหาแอดมิน สวยๆนะ คันนี้ผ่านไปอีกหนึ่งคัน ถัดมานะคะ รู้สึกว่าสีขาวเราจะเยอะมากๆเลยนะ สีขาวอีกแล้วนะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะ Isuzu D'Max 4 ประตู คันนี้ราคาเท่ากับคันเมื่อสักครู่เลย 599,000 เป็นตัว 1.9 Z D อะไรเนี่ย DVD อ่ะ 1.9 Z DVD ปี 2017 ขอดูสักนิดนึงราคา 509,000 เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์ก็ไม่ได้ถือว่าสูงนะคะ เลขไมล์คันนี้ 870,000 กว่าเท่านั้นนะคะ 870,000 กว่า ถือว่ายังอยู่ในเลขไมล์ที่น้อยนั้นยังไม่ข้ามแสน แล้วก็เป็นปี 2017 ราคานี้ผ่อนเบาๆ ฟรีดาวน์ได้ จัดเต็มได้ที่สำคัญดอกเบี้ยคันนี้นะคะ ดอกเบี้ย rate เดียวกับรถเก๋งเลยนะ เป็นรถ 4 ประตู ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น ดูภายในคันนี้สักนิดหนึ่ง ไม่แพ้คันเมื่อสักครู่เลยนะ คันนี้ก็มีหน้าจอเครื่องเสียงให้นะคะ แอร์อนาล็อกเกียร์ manual นะคะพวงมาลัยก็multifunction นะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เช่นกัน ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกัน ลักษณะตัวเบาะผ้าก็ไม่มีคราบนะคะ ไม่มีคราบฝังลึกใดๆทั้งสิ้น สปาให้แล้วสวยงาม พร้อมใช้ ไปไหนต่อ ข้างหลัง เอ้ยลืมให้ดู อ่ะ ด้านหลังนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายไม่แพ้ รถเก๋งเลยนะ เพราะว่าเขามีที่สำหรับพักแขนให้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำทั่วมาถึงข้างหลังแน่นอน นี่สวยๆนะใหม่ รับรองว่าลูกค้าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังในราคาที่แบบจับต้องได้นะ ผ่อนคันนี้11,000เท่านั้นนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ ไฟ LED นะ ตัวกันชนท้ายนี่ก็ริ้วรอยน้อยมากนะคะริ้วรอยน้อยมาก คันนี้เลขทะเบียน 6871 นะคะ 6871 สีขาว 4 ประตู มา ถัดมา ตากล้องทำไมเรามีแต่สีขาว <laughs> อ่ะ อีกคันหนึ่งนะ สีขาวเช่นกัน D'Max 1.9 Z นะคะ คันนี้ปี 18 ราคา 679,000 บาท คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 74,000 รู้สึกว่า D'Max เราเข้ามาเนี่ย มีแต่ไมล์น้อยนะ ไมล์ไม่ข้ามแสนทุกคันเลยนะ คันนี้ก็ได้เป็นสีขาวเช่นกัน สีขาวเช่นกัน ตัวกระจังด้านหน้าตัวชุดโคมไฟนี่ก็คือ เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะ ดวงไฟได้ projector lens นะคะ ไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันแล้ว โคมเดิมแท้จากโรงงานเลยนี่ แล้วกระจังด้านหน้านะคะ ก็ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแน่น ๆ เต็มลำแบบนี้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะคะ คันนี้เลขทะเบียน 9 กว 8331 ว่างอยู่นะจ๊ะ คันนี้นะ ว่างอยู่ยังไม่ติดจอง ล้อ ดูล้อสักหน่อยใกล้จะหมดแล้ว ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอีซูซุคันนี้ รหัสยางนะคะ 255/60 R18 ยางปีน่าจะเป็นยางปีติดรถนะคะ คันนี้ปี 2018 ได้ยางปีติดรถมา ถัดขึ้นมาตากล้องหาย ก็ดูภายในนะ ภายในบ้างอุ้ยคันนี้ภายในสวยเลยนะ เป็นตัวท็อปแหละเนาะ ได้หน้าจอนะคะ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ manual นะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมด้วยตัวระบบปรับเปลี่ยน channel เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ ถือว่าครบครันนะ คันนี้มี ตู้เย็นในรถเขาเรียกว่าอะไรนะ cool box มี cool box ด้วยนะคะแทบจะมีทุกคันเลยเนาะเมื่อกี้ที่ผ่านมา ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าด้วยนะคันนี้ ตัวเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าเบาะเดิมแท้โรงงานค่ะ ตัวเบาะเนี่ยมีรูระบายความร้อนนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่ตากแดดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ไม่ร้อนนะคะมีรูระบายให้เรียบร้อย หลังคานะคะ เก็บทำความสะอาดให้แน่นอนนะอันนี้คือ เรียกได้ว่าก็มาสภาพเดิมๆเช่นกันนะ เป็นรถ 4 ประตู เหมือนกับคันก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เบาะหลังนี่คือกริบมากเลยอะดูดิ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดไม่แตกลายงาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยมีที่พักแขนวางแขนให้เรียบร้อยนะถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่มีครอบครัว หรือลูกค้ากลุ่มที่ใช้รถในการประกอบอาชีพทำมาหากินก็สามารถเอารถคันนี้ไปใช้ได้เช่นกัน ดูแม็กไลเนอร์นะ ทีมช่างนะคะปรับสภาพให้ขัดให้เงาวับเลยนี่ แม็กไลเนอร์ใหม่มากนะคะ ด้านหลังคันนี้มีกล้องถอยให้นะเรียบร้อยแล้วก็มีตัวมือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอัน ไฟท้าย LED เต็มลำแบบนี้เลย กันชนท้ายใหม่กริบนะคะใหม่กริบจริงๆ แจ้งเลขทะเบียนหรือยังคันนี้ เลขทะเบียน 8331 ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาด่วนเลยนะคะ ช่วงนี้ใกล้หน้าเทศกาลขึ้นทุกทีแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันใช้รถตอนช่วงปีใหม่ คือตอนนี้ค่ะที่เรายืนอยู่นะ มันจะเป็นในโซนรถที่ชงเสร็จแล้วพร้อมขายนะคะ จะจอดอยู่เท่าที่ลูกค้าเห็นนะตอนนี้ แต่ถามว่าเรามีอีกกี่คัน บอกเลยว่ามีในสต็อกอีกเยอะมาก ไม่ใช่แค่โซนนี้นะ มีตรงนู้นโซน C ก็มีนะคะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวให้ชมกัน และก็ยังมีรถที่ค้างสต็อกที่ยังชงไม่เสร็จ ก็มีอีกหลายคันเช่นกันนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากจะออกรถนะช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่ารถมีให้เลือกเยอะมากๆเลย ยิ่งหน้าช่วงใกล้เทศกาลแบบนี้นะคะ ทันใช้ปีใหม่แน่นอนที่สำคัญนะคะ ลูกค้าออกรถช่วงนี้ผ่อนอีกทีนะคะปีหน้านะคะเลยปีหน้าไปเลยด้วยซ้ำเลยมกราไปแล้วถึงจะมาผ่อนกัน เก็บเงินนะคะ ไว้ใช้ในช่วงเทศกาลเอาไว้เที่ยวในครอบครัวก่อนนะคะแล้วค่อยผ่อนรถหลังจากปีใหม่นะคะเพราะเราตอนนี้มีโปรขับฟรี 90 วันนะคะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้กัน แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นนะคะบอกเลยตัวโปรโมชั่นเราอ่ะดีๆมีเยอะนะคะของแถมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากจะสอบถามเข้ามา ได้เลยนะคะ ทีมเซลล์ทีมแอดมินนะคะ คอยช่วยเหลือคอยให้บริการลูกค้าอยู่เยอะมาก เซลล์ที่นี่มีประมาณ 30 กว่าชีวิตเลยนะคะ รับรองว่าทันต่อความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่แถวๆนี้ หรืออาจจะอยู่ที่จังหวัดอื่นนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้ เราสามารถวิดีโอคอลคุยกันได้วิดีโอคอลคุยเรื่องรถนะอย่างอื่น <laughs> ไม่ได้นะคะ อุ้ยสายเข้า อ่ะสำหรับนะคะวันนี้ก็อัปเดตสต็อกกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะรบกวนนะคะรบกวนลูกค้าเลยกดไลค์นะคะ กดแชร์ Subscribe อีกครั้งหนึ่งกดกระดิ่ง 2 ที เวลาที่มีการอัปเดตคลิปนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนกันนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะจองรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกเลยว่าโอนเข้าบัญชีของคุณวชิรัตน์ณรงค์เพชรที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่อื่น บัญชีชื่ออื่นนี่คือมิจฉาชีพนะ ไม่โอนเด็ดขาดนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมีการอัปเดตคลิปอะไรรถอะไรให้ลูกค้าชมกันเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ